โอ้โหคุณผู้ชม เต็มคาราเบลไปดิ มาไหลต่อครับ โอเคอยู่ J ได้อยู่สิบได้อยู่ โอ้โห มันให้อยู่แล้วคูณสิบอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคูณสิบเรียบร้อยคุณผู้ชม
เกมนี้นะ เฮ้ย คือปกติอะซื้ออะไรก็เกลืออะไรก็เกลือนะเกมนี้ แต่คลิปนี้เราจบเร็วนะทุกคน กลับสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะพวกผมคนเดิมนะ Big Win Slot นะ วันนี้ก็จะมาเล่นในทางด้านของเกม Opera Dynasty นะราชวงศ์ Opera หรือว่าเกมหน้ากากนะ หน้ากากงิ้วนะ ผมเรียกเกมหน้ากากงิ้วนะ เราจะมาซื้อ free spin นะทุกคน ซื้อสูงสุดเท่าไหร่ น่าจะ bet ร้อยนะทุกคน เราจะมาลงทุนกัน bet ร้อยนะ ว่าจะมาหรือไม่นะทุกคน นี่พกทุนมาที่ห้าหมื่นนะ ก็คือมาดูกันนะว่าเกมนี้แบบ อ่า มันแตกค่อนข้างยากนะ แต่ถ้าแบบช่วงมันแตกเคย เคยเล่นแตกไหมเคยนะทุกคน แต่ว่าจะหาเจอได้ยากมาก เพราะมันเกมที่แบบสาระแง่แง่แตกนะทุกคน อุ้ยสวยเต็มหนึ่งกระดาน เออไหลไหม อุ้ยรองเท้า ตึมสวย เปิดแรกก็เอาเลยเหรอ เปิดแรกก็เอาเลยเหรอ เปิดแรก อุ้ย รองเท้าอีกแล้ว เต็มแห่งกระดาน เปิดแรกก็เอาเลยเหรอ เฮ้ย สวย เปิดแรกก็ เฮ้ย เปิดเดียว เสียวทั้งซอยฮะ เปิดเดียว เลิก คลิปนี้ครับ รวดเร็วว่องไวฮะ จบเลย หนีฮะ ไม่เอาแล้ว ไม่เล่นต่อฮะ กำไรแล้ว ก็คือผมไม่เคยได้อย่างนี้นะ เอาอีกไหม เออ สวย ไปอีกเพื่อน หน้ากากแดง อุ้ย เสียดาย เปิดเดียว พอฮะ ตอนนี้เวลาที่เล่นนะ เที่ยงคืนตรงนะทุกคน เกมนี้นะ เฮ้ย คือปกติอะซื้ออะไรก็เกลืออะไรก็เกลือนะเกมนี้ แต่คลิปนี้เราจบเร็วนะทุกคน มาไวไปไวฮะ พอฮะ ผมพอเลยฮะ ไม่พูดเยอะ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก เท่านะสำหรับเบ็ดร้อย เฮ้ย กะมาแบบ คือผมห้าหมื่นอ่ะ ผมกะแบบเล่นเป็นสิบไม้อ่ะ ถึงผมจะเลิกอ่ะ แต่คลิปนี้ เวลานี้ คือต้องไปลองจริงๆ Big Win Slot ได้เห็น Big จริงๆนะ รองเท้าเต็มแผงเต็มกระดาน โอเคครับ ผมพอนะ ผมไม่เล่นต่อนะ เพราะว่าผมรู้นะว่าเกมมันเป็นยังไงนะทุกคน ใครที่เคยเล่นจะรู้กันดีนะสำหรับเกมนี้ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาเลยครับ ลาแต่เพียงเท่านี้ฮะ ไม่เอาต่อฮะ ใครจะอยู่ก็อยู่ฮะ ผมไม่อยู่แล้ว กำไรแล้ว โอเคฮะ สำหรับใครที่ชอบนะ เปิดเดียวอย่างนี้นะ ก็เสียวได้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะ ขอเกมเข้ามาได้นะทุกคน ว่าจะให้ไปปั่นหนักเล่นหนักเกมไหนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ